คุณจะทำอย่างไรเมื่อรู้ว่าตนเองเป็นเพียงแค่นักโทษที่ถูกกักขังในความเป็นจริงจำลองที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยเอเลี่ยน สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง Must Z จะมาเล่าเรื่องราวของหนังสั้นที่น่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องในปี 2019 กับภาพยนตร์เรื่อง Simulation ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ในจักรวาลอันเวิ้งว้าง ดาวฤกษ์ขนาดใหญ่กำลังถูกจักรกลขนาดมหึมา ดึงดูดพลังเพื่อส่งผ่านไปยังหอคอยสูงบนดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง พลังงานทั้งหมดดูเหมือนจะถูกส่งเข้าสู่ศูนย์กลางอาคาร ที่นั่น เอเลี่ยนในผ้าคลุมสีดำสองตนกำลังยืนอยู่พร้อมกับที่ปรากฏร่างของเอเลี่ยนอีกตน ที่นอนไม่ได้สติอยู่บนเตียง ทันใดนั้น เอเลี่ยนตนหนึ่งก็ขยับตัว ส่งสัญญาณให้ประตูกลตรงกลางอาคารเปิดออก พร้อมกับที่ทรงกลมเรืองแสงสีฟ้าขนาดใหญ่ได้ลอยขึ้นมา โดยที่ใจกลางของวงกลมนั้น มีกาแล็กซี่สีชมพูขนาดเล็กล่องลอยอยู่ เอเลี่ยนอีกตนก็ได้ปลดปล่อยทรงกลมเรืองแสงออกมาอีกอันหนึ่ง พร้อมทั้งส่งจรวดขนาดเล็ก เจาะทะลุเข้าไปในทรงกลมเรืองแสงนั้น และเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ ผ่านหมู่ดาวมากมาย เบอร์ลิน เยอรมนีปี 1998 เด็กชายคนหนึ่งกำลังนอนหลับอยู่ในห้อง เขาฝันเห็นบางสิ่งบางอย่างตกลงผ่านชั้นบรรยากาศเข้าสู่พื้นโลก ส่วนตัวเขาเองก็หลงทางอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง ในขณะที่เด็กชายกำลังเริ่มมีความกังวลนั้น โทมัส โทมัส แม่ของเขาก็ได้มาปลุกเขาให้ตื่นขึ้น พร้อมทั้งปลอบประโลมว่ามันเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้น ดูเหมือนว่านี่จะไม่ใช่ครั้งแรกที่โทมัสได้เห็นภาพนิมิตเช่นนี้ เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น รู้แต่ว่าทุกครั้งที่เขาหลับไป เขารู้สึกเหมือนถูกกักขังอยู่ในสถานที่เดิมๆ ในเวลานั้นจรวดเอเลี่ยนก็ได้เคลื่อนตัวผ่านดาวเสาร์เข้าใกล้โลกเข้ามาทุกขณะ และเมื่อมันเคลื่อนที่เข้าใกล้กลุ่มอุกกาบาต มันก็ได้เปิดตัวออก และเลือกอุกกาบาตลูกหนึ่ง เพื่อที่จะฉีดพลังงานสีฟ้าเข้าไป จากนั้นอุกกาบาตก็เคลื่อนที่ออกมาราวกับว่ามันมีเจตจำนงของมันเอง มันเคลื่อนที่ผ่านดาวอังคาร ผ่านดวงจันทร์ และสุดท้ายก็มาถึงเป้าหมายของมัน ดาวเคราะห์สีฟ้าที่เรียกว่าโลก 15 ปีต่อมา ณ ประเทศรัสเซีย ปี 2013 ดาวตกขนาดใหญ่ได้พุ่งเข้ามาตกยังหนองน้ำ มันคือดาวตกที่เรืองแสงสีฟ้านั่นเอง ในขณะเดียวกันที่กรุงเบอร์ลิน โทมัสที่ตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วกำลังปั่นจักรยานออกกำลังกาย ในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น แม่ของเขาพยายามที่จะพาเขาไปพบหมอจิตเวช และถึงแม้เขาจะเสียเงินไปเป็นจำนวนมาก จิตแพทย์ก็ไม่สามารถที่จะหาคำตอบถึงสาเหตุของอาการเห็นภาพนิมิตของเขาได้ และตอนนี้ข่าวในทีวีก็รายงานถึงการพบอุกกาบาตขนาดใหญ่ในรัสเซีย มันมีขนาด 6 เมตร หนัก 10 ตัน และเคลื่อนที่เข้าโลกด้วยความเร็วเหนือเสียง นักการเมืองบางคนก็ให้สัมภาษณ์ว่ามันไม่ใช่ฝนดาวตกหรอก แต่เป็นอาวุธล่าสุดของฝั่งอเมริกัน แหมเพราะอุดมการณ์ต่างก็ใส่ร้ายเขาเชียวนะ โทมัสได้เข้ามาอาบน้ำพร้อมกับที่ยังคิดไม่ตกเกี่ยวกับอาการของตนเอง ความฝันนั้นมันเหมือนจริงมากจนเขารู้สึกว่า ตนเองนั้นอยู่ในทั้งสองที่ในเวลาเดียวกัน เขารู้สึกกลัว แต่ในเมื่อแก้ไม่ได้ ก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน ในขณะที่เสียงจากช่องสารคดีในทีวีที่เขาเปิดอยู่ ก็ได้เล่าถึงเรื่องราวของสมองมนุษย์ ว่ามันจะยังทำงานอยู่อีกถึง 10 นาทีภายหลังจากที่คนเสียชีวิต โทมัสก็ได้เปิด Instagram ขึ้นมาเล่น ซึ่งก็ทำให้เขาได้แปลกใจมาก เนื่องจากมีบัญชีปริศนา ชื่อว่า Deep Architect มาคอมเมนต์ที่ใต้รูปของเขาหลายรูป แต่คอมเมนต์เป็นภาษาดิจิตอลแบบ binary code 0 กับ 1 เขาจึงได้นำข้อความดังกล่าวไปเข้าโปรแกรมถอดรหัส แล้วผลของคำแปลก็ทำให้เขาต้องตกใจ เพราะข้อความนั้นบ่งบอกว่าจะมีอุกกาบาตตกลงในรัสเซียในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 2013 ทำให้คนบาดเจ็บนับพัน ซึ่งข้อความนี้ถูกโพสต์ไว้ตั้งแต่ปี 2011 2 ปีก่อนหน้าที่ดาวตกจะตกลงมาจริงๆ นั่นทำให้เขายิ่งงงว่าข้อความในเพจของเขาจะพยากรณ์เหตุการณ์ได้แม่นยำล่วงหน้า 2 ปีได้อย่างไร และเมื่อเขาไปเช็คคอมเมนต์อื่นในปี 2010 ก็พบว่ามันทำนายเหตุการณ์ที่นาซาจะส่งยานโรเวอร์สไปลงที่ดาวอังคารได้ในปี 2012 และสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าก็คือ มีคำทำนายว่าจะมีประชากรมนุษย์อาศัยอยู่บนดาวอังคารมากกว่า 1 ล้านคนในปลายปี 2105 โทมัสได้นำคำทำนายต่างๆมาติดบอร์ดเหมือนในหนังสืบสวนเรื่องอื่นๆ เขาพยายามหาความเชื่อมโยงในคำทำนายเหล่านั้น แต่ก็ไม่อาจได้มาซึ่งคำตอบ ความสงสัยผลักดันให้เขาตัดสินใจติดต่อ Deep Architect ไป เพื่อถามว่าเขาคือใคร คำตอบที่ได้ก็คือ เขาเป็นเพื่อนมาจากอนาคต เขามาจากปี 2390 และเขามีของขวัญที่เตรียมไว้ให้กับโทมัสด้วย ถ้าโทมัสอยากรู้ว่ามันคืออะไร ก็ให้ไปยังพิกัดดังต่อไปนี้ โทมัสมุ่งหน้าไปหาสถานที่ในพิกัดนั้น และปรากฏว่ามันนำเขาเข้าไปสู่ป่าที่เขาเคยฝันถึงมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งนั่นก็ทำให้เขารู้สึกเดจาวูเหมือนเคยมาที่นี่มาก่อน และแล้ว GPS ก็บอกว่าเขาได้มาถึงเป้าหมายแล้ว มันเป็นอาคารโทรมๆธรรมดาหลังหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนจะไม่มีคนพักอาศัยมานานแล้ว ทว่าเมื่อโทมัสเดินสำรวจลึกเข้าไปถึงชั้นล่างไปเรื่อยๆ เขาก็ได้พบกับแสงสีฟ้ากระพริบเป็นระยะระยะมาจากห้องห้องหนึ่ง ภายในห้องนั้นบนพื้นเต็มไปด้วยรูปภาพตกอยู่ ที่ผนังก็เต็มไปด้วยรูปกายวิภาคของสมองมนุษย์ รวมถึงแบบแปลนบางอย่าง เมื่อโทมัสหันมาสำรวจที่โต๊ะ เขาก็ได้พบกับจดหมายน้อยฉบับหนึ่ง มีข้อความว่าให้สวมอุปกรณ์ลงบนศีรษะของคุณ แล้วปล่อยให้เทคโนโลยีทำงานที่เหลือ และเมื่อเห็นอุปกรณ์ประหลาดกับจดหมายที่ดูน่าสงสัย คุณคิดว่าโทมัสจะทำอย่างไรล่ะครับ ไม่ไม่โทมัสนายจะทำอะไรน่ะนายไม่เคยดูหนังเรื่องอื่นหรือไง ไม่ฟังเสียงทักท้วงของแอดมินเลย โทมัสผู้อยากรู้อยากเห็น ก็ได้สวมแว่นและหมวกที่มีสายไฟระโยงระยางเข้าที่หัว และเริ่มกระบวนการเชื่อมต่อทันที กระบวนการดูรุนแรงมาก จนทำให้ไฟกระชาก และห้องทั้งห้องนั้นก็สั่นไปหมด แสงไฟสีเหลืองจากสายไฟนั้นสว่างวาบ ทันใดนั้น เมื่อโทมัสลืมตา ภาพที่เขาเห็นก็คือเขานอนอยู่บนเตียงในชุดของคนไข้ ภาพตัดออกมาให้เห็นว่าสถานที่ที่เขาอยู่นั้น คือดาวอังคารในปี 390 ภายในห้องแลบที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์ไฮเทค หมอหัวล้านผู้มีรอยแผลบนใบหน้า ก็ได้อธิบายให้เขาฟังว่าไม่ต้องกังวลไป ตอนนี้โทมัสก็ยังอยู่ที่เดิมนั่นแหละ แต่เขาถูกถ่ายทอดพลังงานทางจิตวิญญาณ มาสู่อีกร่างหนึ่งในอนาคต และในอีก 5 ชั่วโมง เมื่อการถ่ายพลังเสร็จสมบูรณ์ นายโรเบิร์ต เคน เจ้าของร่างนี้ก็จะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง และเมื่อถึงตอนนั้น ความทรงจำ ตัวตน บุคลิกภาพของโทมัส ก็จะถูกลบและแทนที่โดยความทรงจำที่ถูกบันทึกไว้ของคุณเคนแทน จากนั้นหมอก็เอากระจกมาให้โทมัสส่องดูร่างของตนเองในปัจจุบัน โทมัสพยายามที่จะดิ้นรนขัดขืนแต่ก็ไม่สำเร็จ หมออธิบายว่าในนาทีที่โทมัสเริ่มคิดที่จะพยายามแก้ไขปริศนา ตอนนั้นก็คือนาทีที่เขาได้ตกลงที่จะยกพลังชีวิตของตนเองให้กับคนอื่นแล้ว หมอเล่าว่า 30 นาทีก่อนในเวลาของโทมัส มีอุกกาบาตตกลงที่รัสเซีย และต่อมาก็จะมีการค้นพบว่ามีสุดยอดเทคโนโลยีซุกซ่อนอยู่ภายในอุกกาบาตนั้น มันเป็นเทคโนโลยีในระดับที่มนุษย์ไม่เคยค้นพบมาก่อน มนุษย์ต้องใช้เวลากว่า 2 ศตวรรษที่จะทำความเข้าใจและศึกษามัน จนได้ค้นพบว่ามันคือเทคโนโลยี Time Machine ที่สามารถส่งผ่านพลังชีวิตจากอดีต มาใช้ชุบชีวิตคนตายในอนาคตได้ และจักรวาลแห่งนี้ก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในหลาย ๆ จักรวาล อารมณ์คล้าย ๆ กับมัลติเวิร์สนั่นแหละครับ ซึ่งคนในอนาคตเชื่อว่ามันเป็นรูปแบบจักรวาลจำลองแบบ simulation ที่ถูกกำหนดไว้แล้ว มนุษย์ทุกคนมีตัวเลขเฉพาะแทนตนเองเหมือนกับบาร์โค้ด และเมื่อไหร่ที่บาร์โค้ดนั้นหมดอายุ คนคนนั้นก็จะตาย แต่ว่าถ้าหากเราสามารถที่จะถ่ายทอดบาร์โค้ดนั้นไปยังผู้รับได้ ร่างของผู้รับก็จะได้รับการต่ออายุอีกครั้ง โทมัสนั้นโกรธมากและกล่าวหาว่าหมอจงใจส่งข้อความไปหลอกเขา แต่หมอกลับตอบว่าพวกเขาไม่ตั้งใจ ใครๆก็สามารถเข้าถึงอุปกรณ์ดังกล่าวได้ หากแต่ว่าถ้าใครได้ใส่อุปกรณ์และเปิดเครื่องแล้ว พวกเขาจะไม่มีวันย้อนกลับไปได้ แต่คนที่สวมใส่ก็จะสามารถเดินทางไปที่ไหนก็ได้ ในช่วงเวลาไหนก็ได้ที่ต้องการ ทันใดนั้น หมอที่นึกว่าโทมัสขยับไม่ได้และไม่ได้ระวังตัว กลับถูกโทมัสบีบคออย่างรุนแรง เพราะเขาไม่ยอมให้ใครมาพรากชีวิตเขาไปได้ง่ายๆแน่ หมอจึงได้กดปุ่มเรียกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และที่โลกในปี 2013 นั้น ห้องที่โทมัสอยู่ก็ปรากฏชายโม่งลึกลับ เดินเข้ามาเอายาสลบโปะใส่โทมัส พร้อมทั้งฉีดยาใส่เขา และเมื่อโทมัสสลบไปแล้ว ชายโม่งก็ได้ปิดกระเป๋าซึ่งหน้ากล่องเขียนว่า Neurotech Industries แล้วก็เดินจากไป และเมื่อตัดกลับมาที่ดาวอังคาร เราก็จะเห็นว่าหมอนั้นเสียชีวิตแล้วจากแรงบีบอันมหาศาลของคนในยุคปัจจุบัน ที่แข็งแรงกว่าชาวดาวอังคารมาก ก็คงคล้ายๆกับเรื่องของจอห์นคาร์เตอร์นั่นแหละครับ แต่การถ่ายพลังชีวิตยังไม่เสร็จสมบูรณ์ พลังงานได้ถูกถ่ายไปยังร่างของเอเลี่ยนที่นอนอยู่ภายในอาคารสูงตอนต้นเรื่อง และเมื่อระบบแจ้งเตือนว่าการถ่ายทอดเสร็จสมบูรณ์ เอเลี่ยนก็ลืมตาตื่นขึ้น พร้อมทั้งโชว์ให้เห็นว่า ยังมีมัลติเวิร์สแบบเดียวกันอยู่อีกมากมายนับไม่ถ้วน ซึ่งในกรุงเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนีในมิติ BR326 นั้น โทมัสอีกคนก็กำลังศึกษาเทคโนโลยีเอเลี่ยนนั้นอยู่ หนังเฉลยว่าที่โทมัสรู้สึกว่าเหมือนถูกขังอยู่อีกที่หนึ่งตลอดเวลา นั่นก็เพราะว่ามีอีกตัวตนของเขา อีกคนหนึ่งอยู่ในอีกจักรวาลหนึ่ง อีกมิติหนึ่ง ถึงแม้ตัวตนในโลกของเราจะถูกทำลายไปแล้ว แต่โทมัสใน BR326 นั้นยังอยู่ อีกทั้งยังเข้าใจวิธีคิดและเทคโนโลยีของเอเลี่ยน และตอนนี้เขาพร้อมที่จะเล่นพวกมันกลับแล้ว ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังสั้นเรื่อง Simulation ในปี 2019 หนังมีพล็อตที่น่าสนใจเกี่ยวกับ มัลติเวิร์ส อารมณ์คล้ายๆกับ มัลติเวิร์ส ใน MCU เลยนะครับ และโทมัสก็ดูจะมีพลังพิเศษที่น่าสนใจ ที่สามารถสื่อจิตกับอีกตัวตนหนึ่งในอีกพหุจักรวาลหนึ่งได้ อย่างไรก็ดี ความอยากรู้อยากเห็นที่มากเกินไป ก็อาจนำภัยมาสู่ตนเองได้นะครับ หนังเรื่องนี้ได้รับคะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ 6.3 คะแนน และยังไม่มีคะแนนในเว็บ Rotten Tomatoes นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ